โอ้นี่คือบ้านเมืองของเราอย่างนั้นเหรอโอ้ยสร้างมาอย่างยากลำบากเอาละก่อนอื่นขอไปดูบ้านเมืองสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างบ้านหลังนี้สามารถอัปเกรดได้ไหมตอนนี้มีคนอยู่ทั้งหมดสี่คนอัปเกรดได้แต่ว่าเลือดแต่เลือดบ้านไม่เต็มโอ้โหเหตุการณ์ครั้งนั้นจากคลิปที่แล้วทำให้บ้านของเราพลังงานลดลงไปเยอะเลยทุบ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 แล้วก็มานี่หุยลงตัดไม้ มีให้อัปเกรดเหรออัปเกรดไป แล้วก็ต้องใช้คนหนึ่งคนในการมาตัดไม้อุ้ย ชาวบ้านของเราโดนรุมกระทำเราต้องรีบเข้าไปช่วย อย่าอย่าอย่า ฟันเข้าไปฟันเข้าไป โอ้ แต่ว่าเสียสละไปหนึ่งคนนะครับ เอาละทำให้ชาวบ้านของเราลดลงไปแล้วหนึ่งคนโอ้ยช่วยช้าไป แหล่งนักล่า บอกให้อัปเกรดเหรออัปเกรดไปดิเดี๋ยวเราจะมีหนังสัตว์แล้ว เราต้องสร้างกังหันลมหูกังหันลมเอามาตั้งไว้ตรงนี้แหละใกล้ๆกับบ้านนักล่านี่ไงปลูกข้าวอะไรเราต้องมีให้หมดแต่ว่าไม่มีคนงานมาทำ <laughs> เราต้องมาทำเอง <laughs> ตีเข้าไปตีเข้าไปขึ้นรูปขึ้นล่าง กลายเป็นบ้านแล้ว ก็คือที่นี่จะได้ข้าวบาเร่มา แล้วก็เพื่อเพิ่มจำนวนคนงานเราต้องสร้างบ้านเพิ่ม แล้วก็เพื่อพาหนะสร้างคอกม้าแล้วก็หมู่บ้านของเรายังไม่มีน้ำใช้เลยต้องสร้างบ่อน้ำขึ้นมาทดแทนนี่ตรงกลางหมู่บ้าน ไหนดูซิขอมาดูคอกม้าหน่อยเป็นยังไงบ้างเออยังไม่มีม้าเลยครับ <laughs> มีคนงานนะครับแต่ไม่มีม้าอ่ามีให้ซื้อโอเคแล้วก็มีลูกศรเลื่อนซ้ายขวา เลื่อนไม่ได้เป็นไปได้ยังไงเฮ้ย มีลูกศรให้เลื่อนแต่เลื่อนไม่ได้แต่ว่าราคาม้ามันอยู่ที่ หนึ่งพันกว่าบาทโอ้โหแค่เศษเงินซื้อไปเลยนี่ได้มาแล้วหนึ่งตัวต่อไปก็ช่างตีเหล็กเราต้องมีช่างตีเหล็กไว้ตีชุดก่อนหน่อยสร้างขึ้นมา แรงถัดไปอาหารโปรดของเราร้านเบเกอรี่ทุกครั้งที่คืนพระจันทร์แดงเราจะไม่มีคนงานไว้สู้ดังนั้นเราต้องสร้างค่ายทหารแล้วก็สร้างรั้วโอ้โหถ้าสร้างต่อไปนะมันไปชนค่ายทหารแน่ดังนั้นวิธีการของเราต้องมาสร้างให้เสร็จแล้วก็ทุบทิ้งทุบทิ้งทุบทิ้งและครั้งนี้เราขอวัดดีๆหน่อยละกัน นี่ถ้าตรงไปตรงไปโอเคตรงนั้นนะเราก็เริ่มสร้างเริ่มสร้างเริ่มสร้างเอาไม้หมดเราจะต้องมาหาไม้เพิ่มแม้แต่ตอนกลางคืนที่คนงานเขานอนหลับไปแล้วเราต้องมาหาไม้เพิ่มสักหน่อยตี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  เอาเฮ้ย <laughs> อยากจะหาไม้สงบสงบหมีก็มาไม่ได้ยังไงหนีก่อน นี่ขอกินหน่อย กลับมาสวนสักนิดสวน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 เข้าหัวไปเฮ้ย ทหารเราสร้างค่ายทหารแล้วนี่นะไม่มีทหารมาเหรอนี่นี่ไงทหารของเรามาช่วยเราแล้ว จากการล้มหมีไปเลือดของเราก็น้อยนิดซะเหลือเกิน ขอกลับไปตัดต่ออีกสักหน่อยคงไม่มีใครมานะ
A few moments later.
โอเคพอแล้วขวานใกล้พังแล้วและเมื่อตื่นขึ้นวันถัดไปเราก็ต้องสร้างนี่ครับหอคอยไม้ นี่ไงพลธนูต้องมาอยู่บนนี้ แต่ว่ารั้วเฮ้ยมีสองสามีภรรยามาช่วยกันสร้างเหรอ นี่ไงช่วยกันสร้างมาสร้างหอคอยให้หน่อยครับนี่ตีตีตีกันสองคน มาดูสักหน่อยเราต้องสร้างมิตรภาพสักนิดนึงการค้าด้านเศรษฐกิจต้องส่งของพวกนี้ให้สินะนี่มีเกวียนใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ม้า ม้าเราก็มีนี่นะทำไมใส่ไม่ได้สงสัยม้ายังไม่โตเต็มที่ครับ
A few moments later.
มาแล้วมาแล้วม้าเข้ามาแล้วใส่คนงานคนงานใส่คนเลเวลหนึ่งไปก่อนละกันแล้วก็ใส่คนคุ้มกันไปสักสี่คน ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ มาดูหน่อยสิเขาจะไปยังไง อ้าวชีวิตเหมือนติดบั๊ก <laughs> เฮ้ยติดบ้านเหรอแบบนี้ไม่มีวิธีอื่นแล้วแต่ขอกันไว้ก่อนละกันขอ save สักหน่อย save เสร็จแล้วก็ลบบ้านทิ้งนี่ไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วก็ที่ขวางทางก็จะมีบ้านขนมเหรอลบทิ้งอ่ะ ต้นไม้บังอีกตัดดิ <laughs> โอ้ก้อนหินทุบทิ้งแต่ว่าตอนนี้เราตัดต้นไม้แล้วมันก็ไม่เห็นเดินมาข้างหน้าเลยน่าจะต้อง restart เกมสักนิดนึง อ้าวนี่ไง restart เสร็จเดินไปได้เฉยเลยไม่ต้องทุบอะไรทิ้ง อ่าโอเคครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ม้าเราจากไปเราต้องไปหาม้าใหม่สักหน่อย ม้าม้า นี่ไงม้าโอ้โหสีขาวแกว่งครับแกว่งแกว่งโยนโยนโอ้โยนไม่โดนต่อให้จับได้มันก็หลุดอีกสงสัยต้องไปจับม้าตัวเล็กๆแล้ว stamina ของเราไม่พออ่ะทุกครั้งที่เรากดอ่ะ stamina ของเราจะลดลงทันทีเลย อันนี้มันคืนพระจันทร์แดงชิบหายแล้วคุณผู้ชมเราต้องรีบกลับหมู่บ้านต้องรีบกลับกลับไปดูหมู่บ้านนั่นไงกอบลินมาแล้วขอเข้าไปตีสักนิดตีสักหน่อยโอ้โหเราสู้มันไม่ไหว เอากำจัดไปได้หนึ่งนายมีที่ไหนอีกมีที่ไหนอีก อุ้ยนี่สองตัวตีอะไรเนี่ยขอออกมาครับขอออกมาเราจะพัง <laughs> ต้องต้อง เฮ้ยจบแล้ว มาใหม่มาใหม่ขอแก้มือครับไอ้สองกอบลิน โอ้โห stamina รีไม่พักเลย ไม่ไหวอะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราไป save เลยล่ะ เราไปนอนหลับเลย มันก็น่าจะผ่านคืนนี้ไป โอ้ยผ่านไปได้จริงๆด้วย ของไม่พังด้วยอ้าวมีพังบ้างแฮะ ต้องกลับมาสร้างคืน ค่ายทหาร โรงนามาสร้างได้แล้วเราก็สร้างไปเลย พอสร้างเสร็จแล้ว ขอไปดูสักหน่อยว่าจะมีคนมาสร้างให้เราไหม มีคนไหม มีคนไหม โอ้ มีคนมาสร้างให้เราเฮ้ย แต่ว่ามันจะสูงไปปะเนี่ย สูงไปไหม สูงไปไหม ดูรอบๆ ดูรอบๆ สูงไปอะ ลองสร้างให้เสร็จก่อนดีกว่า เผื่อมันจะลดต่ำลงมา เออ ขอโทษนะครับ <laughs> สร้างแบบนี้เราผมจะขึ้นยังไงครับ ชีวิตติดบั๊กจริงๆ เอาแล้ว เอาแล้วจบกันทีเกมนี้ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ